สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงหนึ่งกันยายนนี้คุณจะปังเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันซิว่าวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยคุณจะปังเรื่องอะไรบ้าง รับความปัง ความปังรับเดือนกันยายนของคุณคือเรื่องอะไรเนาะความปังต้อนรับเดือนกันยายนของคุณนี้คือเรื่องอะไรบ้างการอ่านไพ่ของเราก็เช่นเคยนะอ่านแบบโดยรวมนะจ๊ะไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อคุณดูคลิปนี้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะทำจิตให้เป็นสมาธินะโฟกัสไปที่หน้าไพ่รับเรื่องราวดีๆสร้างกฎแรงดึงดูดด้วยกันนะจ๊ะ ความปังรับเดือนกันยายนนี้ของคุณคือเรื่องอะไรกันนะมาดูกันพร้อมๆกันสิกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะความปังรับเดือนกันยายนนี้ของคุณคือเรื่องอะไรกันบ้างนะเรามาดูโดยพร้อมกันนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ความปังรับเดือนกันยายนนี้ของคุณโอ้โหไพ่ฤาษีขึ้นเลย ไหนใครบูชาครูใครมีครูใครบูชาพ่อแก่ เนาะไพ่ฤาษีขึ้นแสงสว่างคนมีเซนส์คนมีของ คนที่มีจิตวิญญาณนำทาง โอ้โหมีแสงสว่างแห่งครูบาอาจารย์นำทาง คุณอาจจะผ่านสงครามชีวิตมาคุณอาจจะผ่านปัญหาความยุ่งยากมาคุณอาจจะ มีเรื่องไม่สบายใจมาก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความขัดแย้งหรือทะเลาะกับแฟนมา หรือมีปัญหาอะไร มา สงครามจะจบลง ใบมาเลยนะจ๊ะความปังของคุณบอกได้เลยเงินโชคดีแน่ ที่อยู่ที่อาศัยให้โชคบ้านเลขที่ให้โชคดีมากบอกเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคนะโอ้ยบางคนปังบางคนได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตสิบเหรียญ ความสัมพันธ์ดีเนาะครอบครัวบริวารโชคดีจริงๆนะใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้สิบเหรียญเป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับแล้วนะจ๊ะฉันจะบอกให้นะคุณเนี่ยที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยคุณจะมีความปังเรื่องการเงินความโชคดีเรื่องการเงินรับเดือนกันยายนนี้ของคุณ อ่ะ ใครเลิกกับแฟน move on ให้ไวหันหลัง บางคนหันหลังบางคนเลิกลากับแฟนบางคนออกจากงาน อ่าบางคน ย้าย ย้าย ย้ายที่อยู่ ย้ายงาน ย้ายออฟฟิศ The Chariot การเดินทาง อื้อหือ เดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความฝัน นะ คือคุณจะได้ move on จากความลำบาก คุณจะได้ลาออกจากความยากจน คุณจะได้หันหลังให้กับเรื่องราวที่ ที่มันเป็นประเด็นกับคุณน่ะ ไม่ว่าสมมุติว่าบางคนเป็นประเด็นกับคนรักกับแฟน คุณก็จะได้ move on จากตรงนั้นเรื่องนั้น หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาการเงินหรือว่า มีปัญหาอะไรก็ช่างอะที่มันไม่ดีอะคุณจะหันหลังให้ทันทีเลย คุณจะหันหลังคุณจะ move on แล้วคุณจะเดินไปสู่เส้นทางแห่งความฝันที่คุณปรารถนา แล้วคุณก็จะสมหวัง ประมาณนี้เลยนะ The Chariot มาบอกเลยแม่ย่านางให้โชครับทรัพย์รับโชคนะ ปัง ปังเรื่องการเดินทางแม่ย่านางให้โชคด้วยนะ โอ้โห แปดเหรียญมารวยนะเนี่ยไพ่การเงินคุณขึ้นมาดีมาก แนวโน้มการเงินดี สิ่งที่คุณตั้งใจทำจะสำเร็จ งานก็จะดีเนาะ ได้บางคนได้แบบงานได้แบบได้เงินจากการทำงานแล้วก็ได้เงินแบบฟลุกๆอีกต่างหาก ได้สองทางเลย บางคนได้บำประมาณนี้เลยนะ เออเหอะ ใครทำงานเกี่ยวกับการขนส่งการคมนาคม ใครทำงานการ ใครต้องเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างนี้ก็ดีนะ ราบรื่น อ่า พลังงานดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะได้หันหลังออกจาก ลาออกจากความลำบาก ลาออกจากความเหนื่อยยาก อือหือ สี่เหรียญนะจ๊ะ คุณจะมีเงินนะ บอกเลยเงินคุณจะดี การเงินคุณจะคล่อง คุณจะมีความโชคดีเรื่องการเงิน ไพ่เหรียญคุณขึ้นมาดีๆนะ บอกเลยนะ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบเซอร์ไพรส์ ได้เงินแบบลับๆ ระวังโดนโกง นะ ระวังโดนโกงนิดหนึ่งนะ ไพ่เตือน ไพ่เตือนเรื่องการเงินระวังโดนโกง ระวังโดนหักหลัง ระวังโดนโกงนะ ช่วงนี้อาจจะช่วงที่แบบ safe อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่ อ่า พิจารณา ถ้าเกิดว่ามีเงิน มีคนมายืมเงิน มาหยิบยืมเงินอะ พิจารณา ระวังโดนโกงนะ ระวังตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ มีคนแอบนินทา มีคนแอบซุ่มดูคุณอยู่ อืม หรือคุณแอบซุ่มดูใครอยู่หรือเปล่า อ่า ไพ่เจ็ดดาบ เป็นไพ่แอบซ่อน ไพ่ซ่อนเร้น อ่ะ หนึ่งดาบ คุณจะออกจากปัญหานั้นได้ คุณกำลังจะออกจากปัญหาการเงินที่คุณติดขัด คุณกำลังจะออกจากอุปสรรคเรื่องการเงินที่คุณติดขัด คุณกำลังจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะ ใครมีภาระหนี้สิน คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากจุดจุดนั้นจากภาระหนี้สินนั้นแล้วนะอ่าคุณกำลังจะได้รับชัยชนะ คุณกำลังจะได้รู้ได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตคุณนะอ่า บางครั้งบางครั้งนะ คุณอาจจะซุ่มเงียบอาจจะแอบแอบซ่อนๆอะไรอยู่ ชีวิตคุณจะได้ถูกเปิดเผย ชีวิตคุณจะได้เปิดเผย อะไรอย่างเงี้ยเออออกสู่สาธารณชนได้ สบายๆอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห ไพ่คุณโชคดีเรื่องการเงินจริงๆนะไพ่คุณโชคดีเรื่องการเงินต้องบอกเลยนะช่วงเนี้ยถ้าถามว่ามูกับอะไรปังสุดนะเต้ยเต้ยจะแนะนำเลย บางคนเนี่ย ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่ได้ไหว้แม่ย่านางรถหรือคิดเอาไว้ว่าจะไหว้แม่ย่านางรถไม่รู้แหละนะ บางคนนะบางคนไม่ใช่ดวงของใครคนหนึ่งคนใดนะบางคน เคยมีความเคยไหว้แม่ย่านางรถแล้วก็ไม่ได้ไหว้หรือมีความคิดว่าจะไหว้แม่ย่านางรถแต่ยังไม่ได้ไหว้ไหว้แล้วปังไหว้แล้วดีแม่ย่านางจะให้โชคให้ทรัพย์บอกเลยนะอ่ะช่วงนี้บูชาพระลักษมี มูกับพระแม่ของเงินพระแม่ลักษมีคุณจะได้เงินนะราชินีเหรียญไพ่ดวงนารีอุปถัมภ์อ่าไพ่ดวงสตรีค้ำคูณเห็นไหมไพ่คุณดีนะการเงินคุณเด่นนะคือคือมันเป็นช่วงความปังรับเดือนกันยายนเนี่ยบอกเลยนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงกับผู้หญิงนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงกับผู้หญิงให้โชคแน่นอนแม่ย่านางรถก็ให้โชค โอ้โห The Magician ขอพรอะไรไว้ ขอพรอะไรไว้สมหวังแน่นอนถ้ามูอ่ะบอกเลยไพ่ขอพรคุณขึ้นไพ่มูเตลูคุณคุณขึ้นนะถ้าคุณมูคุณมูกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงหรือพ่อแก่หรือสีอ่ะลืมไปขึ้นตรงนี้หนึ่งใบเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย สองทาง ถ้าขอเงินถ้าขอเงินแนะนำขอกับพระแม่ลักษมีขอโชคลาภแนะนำขอพระแม่ลักษมีขอธุรกิจขอการงานให้ปังขอกับพระแม่ลักษมีถ้าขอปัญญาญาณ ขอความฉลาดขอจิตขอ อ่าพลัง พลังเขาเรียกยังไง พลังเซนส์สัมผัสที่หกที่ดีอ่ะขอจากพ่อแก่ขอจากครูอาจารย์เลิศมาก ไพ่ The Magician คุณขึ้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอนนะบางคนเนี่ยได้ความปังจากการทำงานแล้วก็ได้ความปังจาก การเสี่ยงโชคฟลุกฟลุกฟลุก เออนะอ่าชีวิตคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นเออบอกได้เลยนะสิบดาบหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดภาระหนี้สิน นะ สุขภาพระวังเรื่องปวดหัว ปวดหัวปวดท้องระวังลม ลมในท้องเหรอเขาเรียกยังไงอะ โรคลมอะ โรคลมกับโรคปวดหัวระวังตรงนี้นิดหนึ่งอะอะไรที่คุณรู้สึกเป็นเรื่องที่มันปวดหัวอะไรที่มันวนเวียนอยู่กับชีวิตคุณมานานมันจะจบสิ้นลงสักทีนะสำหรับเรื่องปวดหัวอ่า The Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่ดีเจ้านายดีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองไหนใครบูชาท้าวเวสสุวรรณไหนใครบูชาพระพิฆเนศไหนใครบูชาพ่อแก่ไหนใครบูชาพระลักษมีเลิศอยู่นะแต่อย่าลืมนะใครที่ตั้งใจจะไหว้แม่ย่านางไหว้ซะใครที่เคยไหว้แล้วก็คือปีนี้ลืมไปตกไปลองทำดูแม่ย่านางจะให้โชคให้ทรัพย์คุณนะแล้วก็บอกเลยบางคนเนี่ยรอรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรอการปรับตำแหน่งรอการปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความมั่นคงเกิดขึ้นอ่ะจะได้ปรับจะได้เลื่อนนะบอกเลยจะได้ปรับจะได้เลื่อนเป็นไปในทางที่ดี The Emperor ความมั่นคงจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณรอคอยมานานคุณจะสมหวังและนะคุณจะสมปรารถนาและเห็นไหมไพ่หกไม้เท้าคุณขึ้นนะไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะ Victory หกไม้นะ Six of Wands ความสำเร็จชัยชนะจะบังเกิดขึ้นบางคนจริงๆเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนเลื่อนฐานะถ้าคุณไม่ได้มีทำงานเกี่ยวกับการมียศมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเลื่อนฐานะฐานะดีเจ้านายรักเออบางคนเจ้านายดีบางคนเจ้านายรักบางคนผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ The Emperor ผู้ใหญ่เจ้านายความมั่นคงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง ครูอาจารย์จัตติกมาแล้วอืม งานเอกสารงานอะไรต่างๆผ่านบอกเลยนะความชัดเจนจะเกิดขึ้นความยุติธรรมจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ถ้าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในการดำรงชีวิตจัตติกมาเป็นความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณความมั่นคงจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณบางคนนะทายเลยบางคนจะได้เซ็นสัญญา บรรจุงาน อ่าบางคนจะได้เช่นนี้นะการเซ็นสัญญาการเข้าบรรจุงานในองค์กรหนึ่งองค์กรใดไม่ว่าจะเป็นระบบหน่วยงานราชการหรืออะไรก็ช่างหรือบางคนเนี่ยจะได้เซ็นเพื่อปรับ ปรับปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เออขึ้นอะไรประมาณนี้อ่าใครยื่นเอกสารใครอะไรไว้ผ่านหมดนะจ๊ะผ่านนะงานเอกสารงานอะไรต่างๆผ่านนะงานราชการงานกฎหมายงานอะไรต่างๆราบรื่นดีไม่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานตรงนี้คุณขึ้นคุณบอกเลยนะว่าดวงของคุณเนี่ยต่อจากนี้เนี่ยหมดเคราะห์หมดโศกจะมีความสงบความร่มเย็นแล้วก็จะมีความโชคดีทางเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะเพอเผลอเนี่ย เผลอๆนะได้ทายเลยนะเนี่ยไพ่ The Emperor เนี่ย The Emperor คือความอุดมสมบูรณ์ที่พรั่งพร้อม The Emperor คือมหาเทพ The Emperor คือถ้าเป็นคนก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้านาย ถ้าเป็นยศตำแหน่งก็ระดับบนระดับบิ๊กระดับใหญ่ เอ้ย ประมาณนี้เลยนะ ดวงคุณเด่นนะดวงคุณเด่นเรื่องแบบนี้นะ แล้วก็ดีมาก ดีมาก เป็นดวงของการหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ปัญหาคลี่คลายสถานการณ์ดีขึ้น อ่า เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ใครมีภาระหนี้สินนะคุณจะเหมือนกับว่าคุณจะได้แบบมีเงินเข้ามาเพื่อปลดบล็อกเพื่อชำระหนี้ด้วยนะเนี่ย อืม หรือว่าคุณรอคอยอะไรอยู่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอยนะ ประมาณนี้นะ ดวงชะตาดีนะ ไพ่มูเตลูคุณขึ้นมากเลย ไพ่ The Magician ไพ่คนเก่ง ไพ่คนฉลาดเห็นไหมไพ่คนมีความสามารถ ไพ่สายมู ไพ่ครู ไพ่พ่อครูแม่ครู อ่ะ โอเค สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะจ๊ะ นี่คือความปังรับเดือนกันยายนนี้ของคุณนะคะ รับทรัพย์เต็มๆเลยนะ อ่าพิมพ์หนึ่งศูนย์แปดสี่ พิมพ์หนึ่งศูนย์แปดสี่รับพลังงานหน้าไพ่นี่เป็นเขาเรียกว่าเลขนำโชคนี่เลขเขาเรียกว่าเลขรับพลังงานหน้าไพ่หนึ่งศูนย์แปดสี่รับพลังงานหน้าไพ่ดีๆไปเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า